ก็มาอยู่ใน วอซี BERSERK นะครับ BERSERK เนี่ยจะมีโปรโมชั่นประมาณนี้ ก็เริ่มต้นที่เซต50นะครับ จะเป็น 1 ดาว แล้วก็ไปสูงสุดถึงเซต1,000นะครับ จะเป็น 5 ดาวเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ จะมีตัว 300 นะครับ ในโปรโมชั่น แต่ว่าตัวชงตัวเช่าผมไม่มั่นใจนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะ แล้วก็ในส่วนของเติมสะสมนะครับ ก็จะมีเซต2,000 นะครับ เป็นเซตที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของเติม 2,500 นะครับ ได้เป็นตัว G Not นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ใครที่ตามผมมานะครับ ก็จะได้เป็นเซตแล้วก็ตัวละครครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันต่อนะครับ ไป ทุกดอก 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 อุ้ยมันอยู่กันเนี่ย เขาน่าจะไปเอาตัวละครนะครับ อีกคนนึงอะฝั่งไหนเพื่อน มาดิ ช่วงนี้ลากหัวฟินๆอยู่นะ มาฝั่งไหน ฝั่งไหน มาดิ ช่วงนี้ลากหัวฟินๆอยู่นะ บอกให้ เอ้3คิวแล้วเว้ย เมื่อก่อนนะครับ ผมตอนเล่นน้ำทิพย์อะ ลากหัวไม่เป็นเลยนะ 1-1 อะ มาดิ โอ้โห ฟินหนึ่ง ฟินฟิน 2ดาวเต็มครั้ง ครับ ผมลืมปรับปุ่มนะครับ อาจจะกดแปลกๆนะแต่ละท่านะ แต่ฟิลคล้ายๆไอ้นี่เลยปะ 5G นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปทำนะช่วงนี้ เนี่ยมากันแล้ว 3 คนแล้วนะครับ รวมผมเป็น4นะ เล่นกันบนไหมล่ะ แต่รอคนนั้นนะ เอ้ย เริ่มมาแล้วเห็นปะ ทยอยมาแล้วนะครับ ออกฝั่งไหนเพื่อน เอ้า เนี่ยเขาเริ่มทยอยมาแล้ว ก็ได้ฟิน เจ็บนี้ โอ้โห ปั๊มวัดฟินฟิน อุ้ยมันว่ะ มันว่ะ
หาเต้หาเต้
ไปดิ ขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ
หาเต้หน่อยหาเต้ปะ
เดี๋ยวต้องรออีกสักพักแหละ เขาอาจจะแบบเพิ่งเริ่มนะ ผมมาเร็วกว่านิดนึงด้วยนะ เริ่ม เกมมันเริ่ม มาดิ เดี๋ยวผมรอเขาไอ้นี่เดี๋ยววะ รอทุกอย่างมันไอ้นี่นะครับ
เฮ้ยยิงไงวะน้อง
เฮ้ยคลังตรงนี้ก็มีเพื่อน อ๋อนี่
ไอ้นี่เสียงคุ้นๆนะ
เฮ้ยยิงไงวะน้อง
เฮ้ยเอาใหม่ได้มาดิ
น่าจะจับแตก
นี่รอวัดหัวเลยนะครับมา โอ้โหหัวทุกดอก ยิงหมดนะเฮ้ย โอ้โหมันเอา5ดาวมาเล่นเลยเหรอ เนี่ยมันเอา5 ดาวตบกูแต่ไม่เป็นไร
กูทำเกมไงเมื่อกี้ แค่นั้นแหละ
ตอนนี้น่าจะได้ตีแล้วนะครับ
ผมก็ใส่ทุกเม็ดเหมือนกันนะ
ผมตีกับ 2 คนนะ
กูใส่ทุกเม็ดเลยอ่ะ
ผมก็ทุกเม็ด
แล้วก็ เขาน่าจะตีกัน3คน
เล่นโซนอื่นมาโซนนี้มันดูไกลไปว่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงอย่างวะ กูใส่ผิดเซตปะเนี่ย
ไม่รอดกูบอกเลยคำเดียว
ครับ รอดอยู่แล้ว
อะไรไอ้ตี้ไก่คนนี้ไอ้55น่ะแม่งเล่นโหดดีนั่นน่ะ
55นี่ใครวะไม่ใช่กูแน่ๆ
แม่งเล่นอย่างถึกไอ้เนี่ย
กูนี่หว่าเอ้า
ดูดิไอ้เหี้ยพี่
ชื่อ55 นี่หว่า
เลย
ตกไป
ตี้ไอ้ 556อะไรนั่นน่ะไหม
เอ้า
ที่มาเซฟยังไงอ่ะ ตัวคมทั้งนั้นอ่ะ
ออกมาได้ 3ดาวนี่หว่า
ไอ้ 556อ่ะมันคมนะไอ้นั่นน่ะ
ที่ขี้โกงกูไอ้สัตว์
ตัวนิ่มตัวนิ่ม
เฮ้ยหนีไปไหนวะเฮ้ย
ไปแล้วไปเอาของแล้วเฮ้ย
เฮ้ยยึดอะไรอีกอะ
สวนเพื่อนสวย
อ๋อไม่เท่าไหร่
เก็บปืนก่อนครับ
โอ้
มาดิ
ไอ้สัตว์แม่งดักเลย
โห
มันมาเลยครับมันมาเลยครับ
ถอยไปก่อนเพื่อนถอยไปก่อนเอ้ยเหี้ยเสียงมันแสบแก้วหูจังวะ
มาเด่นไหม
โอ้แต่หัวตัวขี้โกงดูดิ
อะไรเจ้า
โอ้แต่เหลี่ยม
เอ้าไปไหนแล้ววะเฮีย
เศร้าๆไม่ไหวไง
ใครใส่ขี้โกงวะ
ไปแล้วจ้า
โอ้นิวเคเอสกะ
โกงเฮียอะไรกูก็ใส่ 2S เนี่ย
นี่ 2S
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาดินิว
2S ที่อะไรเข้า
ผมได้
11เนี่ย
เออกูตายกูเพิ่งเกิดมานี่
ดาวครึ่ง
โดนดักเมื่อกี้ตายห่าเลย
มันไม่รอดแน่กูบอกเลยเว้ยสอง
ก็เปลี่ยนใหม่อ่ะเปลี่ยนแนวใหม่หมดเลยอ่ะ
นิวอันนี้เขาเปิดใหม่เหรอ
ตายนะกูบอกเลย
เขาเปิดนานแล้วแต่เขาเปลี่ยนแนว
เฮ้ยกูจะตาย
มันคุ้นๆว่าเหมือนไอ้นี่เลย
โอ้
ตายนะกูบอกเลย
เรียวอ่ะ
ไม่เหมือนนะนี่ว่าไม่เหมือนนะ
ไปหัวตัวขี้โกงอีกโอ้น่าเบื่อว่ะ
ไม่รอดกูบอกเลยน้อง
โอ้ตัวขี้โกงน่าเบื่อจัง
แต่เรียวปืนมันรัวกว่านี้เนาะ
เพื่อนไปไหนวะ
ใช่
ทุกเม็ดนะ
โอ
ตอนแรกๆก็จะเปิดแบบนี้แหละแบบยิงช้าๆอย่างเงี้ยแหละ
้ นี่เดี๋ยวคนใส่เซ็ตที่โกงเนี่ยน่าเบื่อว่ะ
เฮ้ย
เท่ากันนะมา
เท่ากัน
ไอ้นี่มันเป็นอะไร
ไม่เท่าครับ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 
อ่ะเดี๋ยวถ้าผมตายนี่ผมจะไปเล่น
ผมไม่ได้ขอบัตรแต่พวกพี่นะเออ
อีกอันหนึ่งนะครับ ผมจะไปเล่นอีกเซตนึงนะครับ เฮ้ยครับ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 
ไม่รอดน้องไม่รอดไม่รอดไม่รอดยอมเลย
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาเพื่อน จะตายนะ โอ้ไม่ไหวว่ะเฮีย เดี๋ยวเล่น3ดาวนะครับเขาน่าจะเล่น3ดาวเหมือนกันแหละ
เออดูดิ ไอ้หัวตัว
ดูคล้ายๆนะไอ้เหี้ย
ไปนะครับไอ้เฮียมาตบกูใช่ป่ะไม่ไหวแล้วนะ
ใครอ่ะ อ๋อไอ้คนดัดเสียงอะนะ
มึงตบกูใช่ไหม
ลุงไม่เล่นโง่ขนาดนี้หรอกลุงโหดกว่านี้เยอะ
เออ
มึงตบกูใช่ไหม
เออเนี่ยใช่
นี่มันโง่เกิน
ตบกูใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมวะ
เออดัดเสียงเหมือนลุงเลยเหี้ยเมื่อวานเขาเหลี่ยมกูมาสัตว์
ใช่ปะ
กูแค้นเขาอยู่
เอ้า
เสียงมันคล้ายๆนะตอน
กูใช่
มาดิ
ที่แบบเสียงหลุดอะ
มึงตบกูใช่ไหม ไหนกูได้ขึ้น
อย่างเดียวเลย
ตบกู2รอบแล้ว
ไอ้หัวตัวขี้โกงไอ้พี่โอ้ผมไม่ไหวหรอกลุงก็ลุงอีก
ไอสัตว์ลุงไอ้เหี้ย
ลุงก็ลุงพี่ไอ้ห่า
กูคนเดียวกันเลยลุง
นี่ไงไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เอ
โดนแล้วโดนแล้ว
นี่เป็นอีกคนนะครับ
เหี้ยขึ้นอะไรอ่ะ
โดนแล้ว
แตก
โดนโดนโดน
ไหม
โดนแน่
เอาห้าดาว
ผมเองพี่ผมเอง
มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่
นี่ไงใส่ตัวหัวขี้โกงเหรอ
หยอกหยอกกูหยอก
มันที่โกง
โดนกูแน่ มีคนขี้โกงก่อนครับ
มีคนขี้โกงใช่ไหม
มีคนขี้โกงก่อนนะ
ที่ทำความไม่ตายเนี่ย
ได้เล่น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 แบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับแบบเนี้ย
เตือนแล้วนะ
กลัวไม่ใช่ลุงแล้วเฮียลุงก็ไม่พูดมากอย่างเงี้ยเฮีย
เอากูไม่ลงไงเออกูตึงไง ดูเอาดิ แล้วกูแม่งโหดจัดอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
หนีอย่างเดียวเลยบอกตึงโง่
<laughs> นี่ยังเดียวแล้วบอกตึงมาดิ5ดาวฟินๆเลย
เล่นห้าดาวเลย
มาดิ
โดนโดนตัวคมเลยตัวเนี้ยบอกเลย
โอ้ย5 ดาวฟินอยู่นะบอกให้
แต่วัดก็ไม่ไหวอ่ะ
ถ้าจะวัดอ่ะ
เกือบตายเฮีย
พี่ชาเล่นเป็นมาผมเล่นเป็น สี่ดาวแล้วครับพี่ผมมีห้า
นี่ไงมาดิ
เออ
ดาวอ่ะ ผมเล่นเจ็ดสี่ดาวช่วยแล้วนะผมว่าสี่ดาวผมไหวแล้ว
นี่ไง 3ดาวโกงกูใช่ไหม
โอ้ยเล่นห้าดาวเลยวะพี่
กูจัดให้5ดาวอ่ะ อย่าตบกูก่อน
สัตว์ลุงไปดูอะไรเหี้ยตัดผมมายังปั่นเลย
เดี๋ยวมันจะฟิน
ตัดผมยังเหี้ย
ใช่ลุงปะใช่ลุงปะ
ใช่ใช่ดูแล้ว
เดี๋ยวผมปรับไปล่างก่อนครับ
กูว่าอะไรเฮีย
โอเค
ตัดผมยังปั่นเลยอ่ะ
เอาดี
หน้ายังติ่มลงเลยอ่ะตอนแรกแก่ๆนะตอนนี้ติ่มเลยอ่ะ
อะไรวะ เหมือนผมต้องล่า stream ด้วยนะเดี๋ยว
นี่อายุ20
รับจากนี้แล้วกัน
เฮียใครบอกกับทีมกูวะ
ขอล่า stream เลยนะครับ คลิปเมื่อกี้ก็อาจจะนี่นะ
อย่างฮาลุงเหี้ยผมตัดผมมาแม่งเด็กขึ้นเลยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บขอดู stream แป๊บรอมันขึ้น
คนละเซิร์ฟหรือเปล่าคนละเซิร์ฟหรือเปล่าครับ
โอ้โหคนละเซิร์ฟ
กันอยู่นะครับตอนนี้
ตัวแดงเหมือนกันด้วย
ไม่ต้องห่วง
ผมไม่ได้ชื่อลุงนะครับ
เนี่ยเจอแล้ว5ดาว เป็นไงให้ใช่กำลังนั่งดู stream เลย
เล่นห้าเอ็ดเนี่ย ห้าดาว
เอ้าโดดไปแล้ว
โอ้ดิมีแต่คนแต่จะขี้โกงเนี่ย
ลุงฮัลโหลอันนี้น้องลุงปะเนี่ยทำไมหน้าเด็กจังครับ
มาดิ เฮ้ย
ลูกเขา
ใช่กูดีไง
น้องชายผมเองครับ
เฮ้ยหนีเลย มาดิไปไหนหรอวะ เพื่อนโดนนะครับ
พี่ชายผมตายพี่ ไม่ไหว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 จะตายไม่ตายไม่ตาย
ตายนะ
โอ้ดักหัวเลยดักหัวเลย
หายไปแล้ว
เฮียจะตาย
ลุง
ว้าว
เขาก็รู้แล้วนะว่าจะดัดเสียงให้ตัวเองแม่งเจ็บคอทำไมวะ
แตก 3 ดาว <laughs> เออจะดัดเสียงทำไมวะ
วันนี้ไม่มีซ่อนแอบไม่สนุกเลยไม่ไปละ
ไม่เอาไม่มีเหรอ
ไม่มี
มันจะดัดเสียงทำไมวะสวนอะไรเพื่อน
ลุงอยากวัดคมมันนะ
อ๋อ หายไปแล้ว เอ้า อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนนะครับ เพิ่มผมไม่รู้เพื่อนคนไหนวะแป๊บนึงนะงง
กูว่าแบบทำเป็นแนวแบบเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแนวไปเลยอ่ะ
มาดิ
คนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงผมยังเปลี่ยนแปลงเลยผมแนว MK ไปทำเป็นแนว
เออคนเรามันต้องเปลี่ยนแปลง
after
ครับ
โอ้โหมึงทิ้งกูเลยนะ
เอ้าหายไปแล้ว
เปิดไมค์พูดไงเดี๋ยวมันโดนยิงฟรีไง
ไปมาดิ
แตก
โหโง่ชิบหายไว้นิว
เอ้า5 ดาว2ตัวเหรอ มาดิ ไม่หวั่นอยู่แล้ว สวยเพื่อนช่วยยิงปึ๊บ
ไอ้บ้านใครน้ำท่วมบ้าง
ซ้ายมุมขวาได้หมด
ไอ้บ้านน้ำท่วมป่ะ
ฮะ
บ้านมันน้ำท่วมไหม
ไม่อ่ะอยู่ใต้
อยู่ใต้แม่น้ำท่วมเหรอวะ
ใต้หลังคา
กูก็เห็นใต้
ใต้หลังคา
หลายหลายพื้นที่ก็น้ำท่วมนะ
ไม่ใช่เหรอใต้
ฝนตกอย่างเดียวอ่ะ
อุ้ยหัวทุกดอก
หลังคาใต้หลังคาดิ
แอดมิน
ออกมาไม่ได้
อยากเล่นก็ไปเปลี่ยนตัวมาเล่นวิ่งเล่นทำไมคนเดียว
หัวทุกดอกแตก5 ดาวแตก
ไม่ไหวไม่ไหว
5 ดาวแตก ว้า
แม็กหมดว่ะลุง
วได้5 ดาว
ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะตอนนี้
ไอ้เหี้ยแบบแรงอย่างแรงอะ
มาเฮ้ยยิงได้ก็มายิงได้ก็มาลุง
ยิงได้ก็มา
อุ้ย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 
แตกนะกูบอกเลย
ต่อยจริงต่อยจริง
แต่ผมไม่ได้ยิงต่อนะไอ้เหี้ยอีกคนมันยิง
เฮีย
แบบนี้มันใหญ่เกินจังว่าไอ้เหี้ยเปลี่ยนแบบไหม
เออแมปมันใหญ่อ่ะ
ขออ่างอีกแล้
แต
ว มันแอบเฉย
ก เอ้าจะตายนะจะตายนะ5
เอ้ ย
ดาวเกือบแตก ไปเราขึ้นกันอีกสักรอบนะครับ เห็นแล้วน่าจะปรับเวลาเรียบร้อย5 ดาวแตก มาดิ
โอ้แล้วแก๊งผมไปหมดแล้ว
โอ้ เดี๋ยวคนเดียวแล้วนะ เอ้าวัด1-1นะอย่างงี้ วัดเชิงหนึ่งนะครับอ๋อเขาน่าจะไปอีกเซิร์ฟแหละ วัดไหมวัดไหม แกงยิงกากาก่อนนะ เป็นสเต็ป มาดิได้วัดละ ขอวัดเลย อย่าแอบดีนุ่ม โอ้โหหลบ จากบังเกอร์กลายเป็น ครับ ไปดิ เฮ้ยเอ้าค้างเลย บอกนะแอดมินเตะกูอะ นี่ไง kick from server <laughs> แอดมินเตะออกเลยเยี่ยบังคับโคตรอะ
แอดมินเขาบอกย้ายโซนปุ๊บเขาเตะออกไอ้เหี้ย
โคตรบังคับอะ แบบมึงต้องมาเล่นอีกเทอมนะอย่างเงี้ย โอ้เข้า15ได้อยู่ ขึ้นเลยนะครับ15น่าจะเป็นพวก4ดาวนะครับ
ผมมาแล้วพี่
2x ว่าวะไอ้เหี้ยเขาได้จ้างใครมาหรือเปล่าวะอยู่ดีๆมาจ้างพวกเรา
เอ้า
เขาต้องจ้างคนมาตึงไง
เฮ้ยเหี้ยช้างไปช้างวะ
เขาจ้างมึงว่าคนทางดีไง
2x นะพึ่งโอ้
ใช่ไหม
เอ้า
แต่ชื่อเราว่า 2x ก็ปะ
แตก
เหี้ยโหด
ครับ
นี่ลุงจะได้ตีกับ2X
มาดิ
เลยเหรอ
พี่นี่พี่นี่พี่นี่
เซ็ตกูหมดแน่
ไม่ใช่มิเน่ไม่ใช่มิเน่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สวยสวย
แอดมินวันนี้จ้างใครมาคนทำคลิปอะ
<laughs> ไอ้ยี่อ๋อแอดมินน่าจะไม่ได้บอกนะครับ
ไม่มีไหม
จ้างลงไม้มา
ลุงไหม
โอ้จ้างคนไม่ดังมางี้รุ่งเหรอ
เอา ต้องวัดไล่หนุ่ม
ไม่ดังครับ
ว่าต้องใครสักคน
ใครสักคน ไม่ใช่คิดเองหรือเปล่า
ลุงไหมถามจริงทำไมถึงต้องดัดเสียงให้มันเจ็บคอวะ
เกม <laughs> นั่นแหละดิ เพื่อนเราอะ
ลุงไหมทำคลิป
จริต
ดูดิ <laughs> เพื่อนเราไม่งดัดเสียงแบบ
แล้วก็ stream ไปด้วย
ดัดไม่พักอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่รู้ไหม
ว่าน่าจะสองว่ะอ๋อเคยจ้างมาอยู่
สองอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่สองก็อ่ะอาซึนะ
อาชนะเปิดไมค์อาชนะเป็นชื่อเขาเลยเขาไม่ปลอมตัว
เออ เอา
อาชนะไม่ปลอมตัว
ใช่ไม่ปลอมตัวก็ไม่ได้ถามมันก็เลยไม่ได้พูด
อย่าง 2X เนี่ยปลอมตัว
เก็บก่อนนะครับ 4ดาว
ขวาครับพี่ขวาขวา
ของดี แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้หนุ่ม
แต่กูหมดเลย
โอ้พี่ผมตายโอ้
แป๊บนึงกำลังไปช่วย
โอ้พี่ชายบอกตัว
เอ้า
ว่าจะเป็นไปได้นะเหี้ยเพื่อนโห
เอ้ย
ไม่ได้โหดเลยหรอกกูอ่อนให้
พี่ชายผมเปิดไมค์มาเมื่อกี้
เออไม่ได้โหดอะไรออกเมื่อกี้ผมเปิดไมค์แล้วนะแต่
เฉย
ยอมรับมาเลยครับตายก็คือตายนะ
เขาน่าจะไม่ได้ยิน เฮ้ยเกือบเกือบมึง
พี่ชายผมมาแล้วพี่
อ่อนให้สี่ห้าตาเนี่ย
โอ้ ย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
เอาเลยพี่เอาเลย
<laughs>
ตายแล้วพี่ตอนนี้ตายแล้ว
ตัวเขาก็ถึกอะเหี้ย
นี่
ตัวก็เดียวตัวกับกูเหี้ยจะถึก
อ๋อแค่ตัวบวกความสามารถ
โอ้ ผม พี่ชายยิงฟรีเลยพี่ผมหมุนให้ผมหมุนให้เอาผมไม่ลงเอาผมไม่ลง
หยอก
ว้า
เอาตัวไหนหนุ่มเลือกเลย เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
โอ้พี่ เอ็มเอายี่ห้ออะไรอะเปลี่ยนแล้วเนี่ย
แตก
ยิงไม่โดนเลย โอ้
มึง
กระต่ายเก็บของ
เหี้ยเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวปั่น
เฮ้ย
พี่นิวครับผมไม่พี่
เฮ้ย ไอ้ยี่มันเก็บอะไรเมื่อกี้ มันเล่น5ดาวแต่มันเก็บ2ดาว
ผมไม่พี่
ลงโซน ไหนครับเอาดิเอาดิ หมดทุกดอกแตกเก็บไอ้หนุ่ม
จะบอกว่า
มันจะเก็บโซนจะลงโซน ชั้น2ไอ้หนุ่มชั้น2ชั้น2
บอกพี่บอกพี่
ชั้นสองไงชั้นสาม
เฮ้ย
ชั้น 3
คนทำคลิปต้องเปิดไมค์ด้วยเหรอไม่ใช่แล้ว
พี่อาเซนะ
ไม่น่าจะใช่2X
ชนะเหรอ
ละไม่รู้
อาร์ต
<laughs> เอามันเพิ่งได้ยินเสียงผมเหรอ
จำเสียงอาร์ตไม่ได้เหรออาร์ตไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเสียงมันอาร์ตเลย
งงงง นี่มันเล่นอะไรวะ
อาร์ตช่องไหนอะพี่ผมไม่รู้จักนะครับ
เล่นกากขนาดนี้ไม่ใช่
ก็อาร์ตอา
เอาชนะ
หรอก
ซึนะ
ไง
ฮะ
ไงโอ้
อ๋อผมไม่รู้จริงๆครับ
เนี่ยไม่รู้จักเขาได้ไงวะเนี่ย
เฮียเล่นอย่างโหด
ตกเอา ผมรู้จักในแค่นามอาสุนะไง
เออใช่บางคนก็ไม่รู้จักชื่อเล่นผมนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรไม่ค่อยรู้
แสดงว่าเป็น FC ตัวจริงไง
นี่
ใช่ซีพวกเนพวกเกอร์ยิวอะไร
โอ้โหโอ้โหน้อยใจแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ
ไปกูนะเม้มเลยตัวเดียวเลยอี
โอ้โห
โอ้ยพี่
พิกเอ็กวันแค่นั้นแหละ
ผมขอโทษครับพี่
มาดิ
ผมก็รู้จักพี่ผมก็รู้จักพี่แต่ผมไม่รู้จัก
เดี๋ยวโดน ไม่
อ๋อสวย
ต้อง
ชื่อเล่น
สวย
ไม่ใช่ครับ ขนาดนี้ยังรู้จักชื่อเลยชื่อเล่นเลย
เอาเหี้ยชื่อช่องเขาเนเนาะ
แล้วก็ตั้ง นั้นเป็นชื่อ
โอ้ยแม่งกูโดนเมมไอ้เหี้ย
เขาเอาตัวเดียวเราเอาสุดอะเปิดชื่อเลยเปิดดูดเลยแค่นั้นแหละ
<laughs> เปิดดูด
อีพิกวิ่งอย่างเดียวเลยว่ะ
หายไปแล้วเหี้ย
คนอื่นซื้อยามาปั๊มอีพิกซื้อน้ำวิ่งมา
โอ้โห
เอ้า
ปั๊มอ่ะ
โอ้โห
สรุปมึงจะใช้เสียงไหนเนี่ยเพื่อน
ก็ดูทำไมเขาพูดดิ
ไอ้ยพูดธรรมดามึงก็พูดได้นี่
เออใช่พี่ ดัด
ไอ้เหี้ยเสียงเท่ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ
แป๊บนึงดัก ใช่ไง เขาดัดแป๊บนึงเขาก็ทำเสียงต่อเขาดัดทำเสียงเหมือนเดิมไม่รู้ดัดทำไม
เอ้า <laughs> มันปั่นมันปั่น
เล่นคอมสองคนไง
นั่นแหละ
อ๋อเล่นคอมสองคน
แบบเล่นสองคนอะ
ไอ้เหี้ยเขาเอากู โอ้จอย
เฮ้ยถึกจังวะเหี้ย เฮ้ยยิงไม่โดน
เล่นออกกระจอกหมด
ครับ หนีก่อน ขึ้นเลยขึ้นหนีเลย เฮ้ยปล่อยเขาไป เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับงานนี้ ครับ เหมือนมุม C ช่วงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่กับมุม C นะครับ อย่าบังเพื่อน นี่เบมกันใหญ่นี่ช่วยเพื่อนแตก ครับ เราต้องเอาไอ้นี่ก่อนนะครับ
เฮ้ยกูหมดแล้ว
เอา5ดาวก่อนเพื่อน5ดาวผมหา5ดาวก่อน เฮ้ยยิงโหดเพื่อนทุกเม็ดเลยเอ้ยยิงกันเองทำไมอ่ะเปลี่ยนนะ
<laughs> ใช่พี่อะไรจะพูด
แตก
เมมกูเฉย
หายไปไหนละ อ๋อติดติดติด ติดติดติด มาดิ มาเชิงหน่อยหนุ่มมาเชิงหน่อย มาเชิงหน่อยวัดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย5S เฮ้ย5ดาว 5S
ตามกูอ๋อ
<laughs>
เหี้ย ตายเหี้ยนี่
ครับ อุ้ยเกือบขีดอยู่
เข้ามาเข้ามา
จะตายนะ จะตายนะ
ไอ้เหี้ยครับเปลี่ยนเป้าหมาย
แตก ต้องวัดแล้วแหละเพื่อน ครับ ปั๊มวัดเลย ปั๊มมากูปั๊มวัดเลย
รอแป๊บนึงครับพี่ชายลูกกระสุนผมหมดครับพี่
โอเคครับ เฮ้ยเอ๊บ
ยังไม่ตาย
มาดิ ข้างนอกดีกว่าอย่างเงี้ยพร้อมวัดนะข้างนอกอ่ะ ขึ้นเดี๋ยวนะครับ เฮ้ยต้องยิงกันเองกันอีกเหรอไอ้หนุ่ม เพื่อนเราไปไหนวะ เติบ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  สีดาวเราเต็มสีดาวเราเต็ม
ตรงไม้น้ำวิ่งพอเปล่า
ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยนะเอาจริงๆอะ
<laughs>
ไม่ถ้าเกิดมีผมว่าแต่งั้นผมไงผมวิ่งเหนื่อยไง
อ๋อ
เอาดิเฮียเราสามคนเลยนะเว้ยเพื่อน
เออ
เราเอาลุงไม้ก่อนลุงไม้ก่อนไอ้นิว
เอ๊ะอันนี้คือลุงไม้เหรอ
พลาดเลย เอาลงไม้ก่อนนะ
อันนี้คือลุงไม้เหรอเนี่ย
เออ
ครับ
ไป
อ๋อ
เอาว่าลุงไม้ก่อนไปเมมก่อนไปขึ้นดิขึ้นดิ กูคนเดียว
<laughs>
อยู่อะไรกูขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้ก็ว่าแล้วตัวแดงๆตัวเกนี่เองอะตัวชุดเด็กอะ
เอา แตกกันนะ แตก เฮ้ย แบบหมดทุกดอก
แบบผัดกันเทศจัดอะ
เย็ด
ตายไม่พักเลย แม่
จะตายแล้วเพื่อน
นิ้วโดดนิ้ว
เหี้ยจะตาย
แอดมินไม่หายตัวเฉยดูดิ
เข้ามาเพื่อน เฮ้ยปล่อยมันไป มาดิวัดนะวัดนะเฮ้ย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 
แม็กหมดก่อนน้องปืนไม่เห็นมีกระสุนออกเลย
<laughs>
เฮียเขาเล่นเนี่ยโคตรถึกเลยแบบ
ถึงตรงไหนวะเยี่ยมกูจะตายแล้วเนี่ย นี่ไง ออกมาดีกว่าเฮ้ยเราไปช่วยเพื่อนหน่อยนะครับ
ผมว่าเบดิพี่
จะตายแล้วเพื่อน
กูว่าแล้ว
จะตายแล้วเพื่อน แตก5ดาวแตก อีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยนี่
สู้ไม่ได้ปะ
พอเฮียเลิกเล่น
เฮ้ยต้องวัดแล้ว
โอ้โห
เอ้าแม็กหมดโอ้
สองคน
ตึดกำลังมันเลยให้เขาวัดไปแล้วกันนะครับสองคนนั้น เฮ้ยมันอยู่นี่ ปั๊มวัดอะ ผมว่าถ้าปืนโลกว่านี้นิดนึงก็มันเลย
ไอ้เหี้ยทำไมเขาเล่นได้ถึกจังวะ
ปืนอาจจะช้าลั่นช้าไปนะครับเพราะว่ามันถึก ไม่ก็เพิ่ม damage ปืนอะไร
อันนี้
ตัวละคร
สักอย่างอะเพราะตอนนี้มัน
เขาปั๊มยาออโต้
ไอ้เหี้ยก็ตัวเท่ากัน
ใช่ใช่ มัน auto มัน auto เนี่ยผมเล่น auto เนี่ยไม่เชื่อลองยิงดิ
ไม่รู้อ่ะยิงไม่ตายอ้างไว้ก่อน
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนหมดกูว่ายิงไม่ออก
เอา
โหเหี้ย แล้วมึงเล่นกันได้ไงวะ3 ดาวไอ้เหี้ยไหลเป็นขนาด4 ดาวไหลเป็นน้ำเลย
<laughs> เออก็จริง เฮ้ยยิงเข้าอยู่นี่
กู
แตกแตก
ไอ้
หมดแล้วสี่โดนสิบ
นิวเล่นอะไรอ่ะ
5 ดาว
โอ้ยังไม่แตกเหรอ ไอ้เหี้ยกูว่ากับลุงไม้แม่งกูโดน พี่เขาล่อทีเดียวกูตายเลย
ครับ แตก ต้องวัดแล้วไอ้หนุ่มต้องวัดแล้ว ไอ้หนุ่มต้องวัดแล้ว
กูยืนแบบวัดไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายสักที
ไอ้
กับ
กูนั่งจ่อแล้ว
หนุ่มต้องวัดแล้วไอ้หนุ่ม
ลุงไม้เอาไหวโว้แต่กับเธอนะไม่ไหว
เฮ้ย
อู้
เฮ้ย เฮ้ยเป็นป่าโซนเหรอเนี่ยเฮ้ยเอ๊บ เฮ้ย
เอาลุงไม้ก่อนมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ายมือไปดิ
ผมเอารอ5ดาวนะครับ
ไอ้เหี้ยเขาเอา
ลงไม้ตัวไหนนะ หาไม่เจอ
<laughs>
ลงไม้ตัวไหนนะหาไม่เจอ
ต้องวัดแล้ว โอ้ยหนุ่มไม่วัดเลยหนุ่ม
เกือบตายเหี้ย
เฮ้ย ผมไปช่วยเพื่อนกันครับเพื่อนร่วมชาติ
เหี้ย กูยืนกดเขาไม่ตายไอ้สัส
<laughs> เฮ้ย ถอยถอยถอยลุงไม่โต
เหี้ยยืนจ่อหัวเลยเมื่อกี้โอ้โหตาย
เอาตัวเดียวกันดิ
เกือบตาย
ปืนขาวอ่ะเนี่ย
เอาตัวแดงก่อนตัวแดง
เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อน
เหี้ยแดง
ใช่พูดถูก
เอาตัวผมแดงก่อนดิ
เอาตัวผมแดง
แดงหมดอ่ะ
ตัวไหนผมแดงวะ ครับผมรอสวนครับ ผมจะปั๊มยาผิดนะครับ รู้นะต้องเอาตัวไหนอะรู้ไหม ครับ ผมไม่เอาพวกนี้เลยครับ
เอาไอ้ผมแดงยาวๆก่อนเลย
ฮะ
ปวดนิ้วอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
ต้องวัดแล้วแหละไอ้หนุ่ม
เอาไอ้รองเท้าสีน้ำตาลอะน้ำตาลแดงๆอะ
แตกค่าดาวแตก แตก แตกหมด
เฮีย ดูไม่ได้ว่ะ
มันจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยคอหัวคอหัว
โอ้โห โอ้โหแม่งดัดเสียงจน
<laughs> ก็วันนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ใครที่อยากเล่นนะครับลองเข้ากลุ่มมาเล่นได้นะครับผมบอกเลยว่าหนุกนะถ้าคนเยอะๆเนี่ย
หลอนหมดแล้วกู อย่างฮา
เหลือสามได้เนี่ย
ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับเป็นคลิปได้ต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
อะไรแตกกับเพื่อนห้า
ผมไปแจกของพวกเขาแล้วกัน
สี่ก็หมดแล้ว
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย